สวัสดีจ้าทุกคน พามาสวนอีกแล้วจ้า จะพามาปลูกต้นหอม มาเก็บหญ้าจ้ะ นี่ดู ปลูกหัวหอมจ้ะ ปลูกหอมแดง อันนี้หอมแดงแม่ดองเอามาจากเมืองไทยเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว วันเสาร์หรือวันอะไร ไม่ใช่วันเสาร์ วันอะไรจำไม่ได้จ้ะ ช่วงสิ้นเดือน กวางตุ้งก็ขึ้นมางามอยู่จ้ะ ฝนตกทุกวัน อันนี้ลงเม็ดมาได้เดือนหนึ่งยังฮะ 2 อาทิตย์จ้ะ 2 อาทิตย์ จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไรนี่ ประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละจ้ะ นั่นก็คะน้า มีแต่หญ้า จะมาช่วยถอนหญ้าเด้งใครก็ได้ หญ้าหลายหลาย พออากาศอุ่นมันก็ขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะจ้ะหญ้า ส่วนเป็นต้นๆ เนี่ยก็เป็นกุ้ยช่ายป่ะจ้ะ กุ้ยช่าย ป้าเนยแยกเขาปลูกมา ป้าเนยขุดออกมาจากกอใหญ่ๆ นี่ แล้วก็มาแยกปลูก อันนี้ก็อีก 2 อาทิตย์ก็เก็บกินได้ละจ้ะ กวางตุ้งเนี่ย โอเคจ้ะ ตอนนี้ไปปลูกต้นหอมกันเด้อ ปลูกหัวหอม แล้วก็ต้นหอม ต้นหอม หัวหอมอันเดียวกันเลยเนาะ ป๊าด ดูหญ้าแปลงกระเทียมเถอะจ้ะ หลายจริงๆ อันนี้หอมปลูกมา 2 อาทิตย์ที่แล้วจ้ะ ดู ฝนตก ฝนตกใส่เขาหลาย บ่ค่อยอวบเนาะ อันนี้ซื้อมา 2 ยูโร 50 สองแพ็ค แพ็คหนึ่ง 2 ยูโร 50 อันนี้ 5 ยูโรเด้อจ้ะนี่ ได้จักต้นนี่ สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 ต้นจ้ะ 5 ยูโร ซื้อไอ้หัวเขาน่ะแหม กินก็ไม่กินเท่าไรดอกจ้ะ แต่ว่าเคยปลูก เคยอยู่ เคยเล่น มาตั้งแต่มาจากไทยแล้ว จักปีมาแล้วนี่ 18 ปีแล้วจ้ะ ปลูกหม่องนี้นะ ปลูกนี่แหละวนไป กระเทียม หอม ผักชี คะน้า กวางตุ้ง ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนี่แหละจ้ะ ดูกระเทียม หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าเนยพรวนดินไปแล้วได้รอบหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้ะ วันอาทิตย์ วันนี้ก็วันอาทิตย์อีกนี่ 1 อาทิตย์ผ่านไป ก็ฝนมันตกทุกวันน่ะเนาะ หญ้ามันก็ขึ้นคัก ผักก็ขึ้น หญ้าก็ขึ้นแข่งกันเนาะ ดูสะ ดู ดู ป้าเนยจะให้ดูไอ้ต้นองุ่นของป้าเนยนี่ เขาเรียกเถานี่ นี่กำลังแตก แตกขึ้นมาสอง อะไรเนี่ย สองตุ่มเนี่ย <laughs> สองยอด สามยอด ต้นนี้ตั้ง 45 ยูโรเลยจ้ะนี่ ปลูกเล่นปลูกหัวไปแล้วเนาะ ประสบการณ์หรือว่าของเล่นคนเฒ่าเนาะ อันนี้ก็มันเป็นผลไม้อะไรจักอย่างหนึ่ง ดอกเขางามๆ นะจ๊ะ คือดอกทับทิมเนี่ย แต่ว่ากระต่ายมันมากิน ป้าเนยปลูกปีที่แล้ว กระต่ายกินกุดเบิดนี่ ก็เหลือแต่ตอยังรัดขึ้นมาอยู่ อันนี้ก็ดอกไม้เพื่อนบ้าน เม็ดมันปลิวมาใส่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา ป้าเนยก็เลยเหลือเขาไว้ ดูดอกอะไรเขาเรียก อย่าลืมฉันบ่ อันน่ะ ไอ้โกกิเบอร์รี่ นี่ นี่ พุ่มเนี่ยจ้ะ ดู ต้นสูงๆ ท่วมหัวป้าเนยนั่นแหม กระต่ายกินไหมจ้ะ กระต่ายกินจนเหลือส่ำนี่ ถ้าบ่งั้นก็จะบ่เหลือ ถ้าบ่มีรั้วล้อมตรงโคนเขาไว้นะ กระต่ายมันชอบกินไหม มันอร่อยว่ะ มันก็สุกให้บ่ทัน ดอกดกอยู่แต่ว่า ไอ้ดอกว่ะ ลูกดกอยู่แต่ว่าสุกไม่ทันจ้ะ ปีที่แล้วก็สุกไม่ทันดอก ว่าจะเอาทิ้ง ป้าคนจีนบอกว่าอย่าทิ้ง ยอดมันก็กินได้ ยอดมันอร่อยว่ะ ป้าเนยก็เลยดู ยอดงามงาม ป้าเนยก็เหลือยอด เหลือเหง้าเขาไว้ เดี๋ยวจะลองเอาไปลวกกินดูเนาะ เอาไปผัดเนาะ ดูเถอะ ดูเถอะ โอเค ไปปลูกหอมก่อนจ้ะ ปลูกหอมกันเด้อ พาชมสวน มันกับเพื่อนบ้าน อากาศดีๆ จะลมเย็นๆ ลมบ่แรงเท่าไหร่ บ่มีฝนดอกจ้ะวันนี้ วันนี้บ่มีฝน แต่ก็บ่มีแดดอีกนั่นแหละ เพื่อนบ้านเขาหัวเราะต่อกระซิบอะไรกัน ดอกไม้เพื่อนบ้านก็งามๆจ้ะ อย่าลืมฉัน มันปลิวมาจากนู่นล่ะจ้ะ นี่ มาอยู่หม่องของป้าเนย มันเป็นดอกไม้ที่ขึ้นได้ง่ายเด้อจ้ะ ดอกไอ้นี่ อย่าลืมฉันนี่ นู่นไอ้สีชมพูนั่นก็เขาเรียกดอกอะไร หัวใจสลาย งามๆ แต่ชื่อบ่ค่อยเป็นมงคลเนาะ ดอกหัวใจสลายว่ะ บรรยากาศดีๆ จ้ะ โรยหัวหอมไป ทีนี้ก็ฝังกลบจ้ะ ฝังกลบหัวหอมแล้วก็จะได้ถอนหญ้าพวกนี้ เอ้ย มันคือคักแต่บัดทีนี้ เอ้า ป้าเห็นอยู่แต่ป้าถอนไม่ทันจ้ะ อาทิตย์ที่แล้วนะ ฝนมันตก นี่ก็จะสาธิตทุกปีเลยเนาะ ปีนี้ป้าเนย อันนี้เอามีดเฉือนหัวเขาออกดาเด้จ้ะ เขาบอกว่าถ้าเฉือนหัวแบบนี้มันก็จะกระตุ้นให้เขางอกเร็วขึ้นเนาะ ปีนี้อยากปลูกช้าอยู่จ้ะ เนี่ยก็จะฝังกลบประมาณนี้แหละ พอเขามิดนี่แหละ ก็ไม่ต้องกดให้แน่นมากนักดอก บางคนเขาก็จะให้มันโผล่ขึ้นมาจักหน่อยก็ได้ แต่อันนี้ไม่โผล่ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มันก็ไม่เน่าไม่เสียไปไหนดอก นี่คือแข็งแต่ตรงนี้อะ นี่แหละ โอเค ปลูกหอมแล้วก็จะถอนหญ้าก่อนจ้ะ เก็บหญ้าแล้วล่ะจ้ะ จ้ะ วันนี้ต้องรดน้ำไหมน้อนี่ ไม่ต้องรดดอกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารด ผักกวางตุ้งนี่อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็ถอนกินได้แล้วจ้ะนี่ อากาศดี น้องหมาก็ออกมากัน มาทะเลาะกันแซวสะอยู่ มีท่านผู้ชมอยู่คนหนึ่งจ้ะ <laughs> ท่านผู้ชมมานั่งชมอยู่หนึ่งคน มานั่งดูกีฬาเฉยอยู่นี่ ไม่ช่วยดอกจ้ะ ถ้าช่วยก็คือจะทั้งผักทั้งหญ้าก็ไปนำกันนั่นแหละ จะได้กินอยู่เนาะ กวางตุ้งนี่เนาะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวคลุมผ้ากลับบ้านแล้ว หิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้ บ๊ายบายค่ะ